ธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล ระบบบ้านเย็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจากตราช้าง ในวันที่หนึ่งทีมของคุณสมศักดิ์ก็เนรมิตในส่วนของศาลาเรียบร้อยกันแล้วล่ะครับและในวันที่สองก็เริ่มทำในส่วนของบล็อกปูถนนและปลูกต้นไม้เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และสร้างความร่มรื่น การเนรมิตลานจริยธรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อแล้วครับ
ไหนเป็นไงดีโอเคไหมล่ะเนี่ย เออ เออ ไม่เลวนะ
สวย
อ๋อได้ได้เออได้ดังใจนะ
เป็นไงฮะเร็วไหมครับ
เป็นไง เออชอบมากเลย แต่เดี๋ยวก่อนต้องอยากทราบรายละเอียดเพลง
ฮะ
เรียกมาเนี่ยมาชม บอกทำไมสร้างได้เร็วขนาดนี้
วัสดุตัวนี้จะน้ำหนักเบาครับเวลาติดตั้งเลยทำให้ใช้เวลาน้อยวัสดุป้องกัน
อ๋อ
ยู วี ครับ
อืม เลิศเนาะ
แต่ผมสงสัยนิดนึงว่าเอ้าเราทำเป็นเหมือนเป็นเพิงหมาแหงนแบบเนี้ยนะครับ
อ่า อ่าเออทุกนี่ขอบคุณมากเลยเพราะจริงๆคำว่าเพิงหมาแหงนเนี่ยเป็นคำไทยนะ
ใช่ป่ะ ครับ อ่า
ที่เป็นที่รวบรวมของชุมชน
อืมแล้วหลังคาแบบนี้แหละเขาเรียกหลังคาเพิงหมาแหงน
อ่าอันนี้ดีมาก ฮะ ถูกต้อง
แล้วเราเปิดด้านนี้เนี่ยพอถ้าพระอาทิตย์มา
นะ
ช่วงนี้เนี่ยผมว่าตรงนั้นมันก็ร้อนนะ
พี่เนี่ยเป็นช่างทำผมก็จริงนะแต่พี่พี่จะดูเรื่องทิศด้วยเหมือนกัน
ครับ
เวลาพี่เปิดร้านทำผมเนี่ยพี่ก็ต้องดูมุมทิศทางทางด้านหลังเนี่ยเป็นทิศตะวันออก
ครับ
ด้านเนี่ยเป็นทิศตะวันตก
ฮะ
ฉะนั้นเวลาทิศตะวันออกมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะบังแสงแดดพอดี มันจะรองรับให้ไปถึงนู่นเลย
เพราะมันเป็นก็เป็นช่วงเช้า
เข้าใจไหมช่วงเช้าแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยมันมาจากนี้ มันก็จะทำแดดออกทางนี้
อ่าซึ่งเป็นแดดแดดเบาละ
นะครับ แดดเบาแล้ว
อ๋อ
นะครับ อ่า
โอ้โห
เห็นไหมนะครับ
อยากจะถามทีมนู้นนะครับพี่บ๊วยครับแล้วก็พี่ติ๊กชีโร่ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าในการดูเรื่องทิศทางของแสงแดดทีมผมเนี่ยมีถ้าเกิดผมเป็นกรรมการนะผมให้คะแนนไปเลยครับในหัวข้อฟังก์ชันภูมิใจจริงๆ
มั่นใจมากๆเลยนะครับคุณท็อป ทางด้านทีมคุณติ๊กและคุณต่อในวันแรกก็ใช้เวลาทำในส่วนของการปรับระดับเป็นส่วนใหญ่แล้วครับและขึ้นโครงศาลาพักดื่มน้ำส่วนในวันที่สองก็เทปูนพอรัสคอนกรีตตรงบริเวณลานเก็บรายละเอียดศาลาพักดื่มน้ำและเนรมิตฐานอุปสรรคต่างๆการก่อสร้างจะคืบหน้าไปแค่ไหนมาติดตามกันดีกว่าครับ
โอ้ย เออพี่ติ๊กครับ <laughs> มาแล้วครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับที่มาสายขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่มาสายอ่ะ นี่ครั้งที่แล้วพี่มาสายใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วทำไมคราวนี้ต้องมาแก้แค้นกันด้วย
พี่ต่อขอโทษครับขอโทษครับ
ถึงเวลาเอาคืนของคุณติ๊กเขาละครับ คุณบ๊วยหน้าจ๋อยไปเลย
จากร้อยเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ต้อ
ตอนนี้เหรอ
สองวันนะเรามีเวลาสามวันนะวันนี้วันที่สองครึ่งวันแล้วนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบแล้วเหรอพี่
ประมาณนั้น
อ่าโอเค
นิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียว
นี่ช่วงนี้เป็นการตรวจงานมาสิ
ครับเอาสิพี่ขออนุญาตดูเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเราตามไปดูด้วยกันเลยนะครับมาเลยครับ อันนี้คือฐานต่างๆโอ้ย
เริ่มจากนี้ก่อนนะ
ครับพี่ครับครับ
เฮ้ยมาดูหน่อยมาดูหน่อย
อ้น
คุณติ๊กลงมือทดสอบความแข็งแรงและความปลอดภัยของฐานปีนเชือกด้วยตัวเองเลยล่ะครับเพื่อเช็ครายละเอียดต่างๆอย่างรอบคอบที่สุดสวีวีวีไหมครับพี่ติ๊ก
อ้น
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับพี่
บางบาง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บางครั้งพี่ติ
ความ
ไปดิพี่ทำงานแกพี่ติ๊กทำงานพี่ติ๊กทำงานขอร้อง โอ้เสียเสียอาการเสียอาการเลย เสียเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บกว่าปีนี่
โอ้ อ่ะดูต่อไปนี่ถามต่อไป
การสร้างฐานอุปสรรคจำเป็นต้องรอบคอบในเรื่องของความปลอดภัยคุณติ๊กก็ไม่ละเลยที่จะทดสอบด้วยตัวเองเพื่อให้ทราบถึงปัญหาเลยล่ะครับ
อ้น
ครับ
อีกนิดนึงนะช่วยกันช่วยกันช่วยเด็ก
ได้ครับพี่ ได้ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย มันมีตะขอ
อ๋อ มันจะขอ
ได้ครับ
สมมติเราเอาเชือกพัน
ครับ
ทับไปเลยฮะ
เออนี่เป็นเรื่องของฟังก์ชันฮะนะ
อ่าครับพี่
ฟังก์ชันเนี่ยต้องให้เรื่องของความ
ปลอดภัย
ความปลอดภัยความเสี่ยงอ๋อได้ครับพี่
ปลอดภัย เออนะ
อ้นอ้นตะขอ
ได้ครับ ครับ
เอาคว่ำลงอ่ะ
ความลงครับ
อ่าคว่ำลงเพราะว่าไอ้ไอ้อย่างนี้มันมีสิทธิ์บาดเด็กได้
ได้ครับ
ใช่ใช่เออ
นะเราเอาเรื่อง safety สำหรับเด็ก
เออนี่ผมชอบนะ
ครับ
พี่ต้อที่บอกว่าต้นไม้เราจะเอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ยก็ดูร่มรื่นดี
เออ
ครับ
ใช่แล้วไม่ร้อน
ไปดูฐานต่อไป
พี่อย่าลืมนะในการทำงานของพี่เนี่ยต้องมีลายเซ็นด้วยนะไม่ใช่แค่ร้านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะมันต้องแบบมีลายเซ็นเรานะ
รู้เปล่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไร
ว่าอะไรครับ
นี่คือลานมิตรภาพ
ลานมิตรภาพอ๋อ
รู้เปล่าว่ามันมาจากไหน
มาจากไหนครับพี่
คืออยากจะให้เด็กที่มีความแตกต่างทางด้านความเชื่อและคือเรื่องศาสนาแต่อยู่รวมกันได้
ครับ
โดย มีกิจกรรมเป็นสันทนาการในแบบมีความตื่นเต้น
มาสนุกร่วมกันเกิดความเป็นเพื่อนและเป็นมิตรภาพเออ
แล้วอะไรรู้ป่ะ
อะไรพี่
เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพระหว่างพวกเรากับรายการเกมเนรมิต
โอ้ อะไรอะไรตั้งแต่คบกันมาเนี่ยผมว่าผมเจอพี่ในวงการก็หลายปีแล้ว
เออ
เนี่ยดูดีสุดเลยวันเนี้ย
แค่นี้เองเหรอ แค่วันนี้เหรอโอเค
ถามต่อไป
คุณติ๊กทดลองเล่นทุกฐานอย่างสนุกสนานจริงๆครับแต่ว่าไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวนะครับยังละเอียดละออในเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วยต่างหากเด็กเป็นวัยที่เห็นความสนุกเป็นเรื่องหลักส่วนความปลอดภัยเป็นเรื่องรองดังนั้นผู้ใหญ่จะสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆที่เด็กจะต้องเป็นผู้ใช้งาน จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากที่สุดเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอแหละครับ
โอเค
ขอไปดูบล็อกยิงของแก้ว
อ่าเออนี่ไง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 เขาเริ่มทำสีแดงนี่แล้ว
มาแล้วลายมาแล้ว
นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ตัดเหรอฮะ ไหนอยากทำจังเลยได้ไหมมันเป็นอะไรเอาเอาเอาถุงมือมา
ก็นี่ไงพกไปแล้วไม่ใช่เหรออ่า
มานี่โอเค
Safety first
เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้อง safety นะจ๊ะ
ถูกครับ
คนไทยเนี่ยไม่ค่อย safety เท่าไหร่นะฮะต้องระวังนิดเอายังหนึ่งสอง
นี่ไม่เห็นคนอื่นเขาโยกกันแรงขนาดนี้เลยอ่ะ
เอ อไม่ทราบหลังเป็นยังไงครับ
อ้าวหลัง หลังทำไมดูแอไปเลย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวได้เอาเอามาลองปูนิดนึงเอา colorless ว่าสิทำไมใช้สองสีนี้
โอ้โหในฐานะ ช่างสีทำไมรู้ไหมทำไมเราเลือกเราออกมาเป็นพื้นสีนี้กันรู้ไหมฮะหันไปครับ
อ่า
หน้าต่าง
ไม่
พระรานสีแมทช์ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ไก่กา
นี่แต่ฉัน
บล็อกตราช้างเลือกสีได้ อ่า
อ๋อเป็นสีหน้าต่าง
ให้แมทช์
หลังจากตัดบล็อกได้ตามขนาดที่ต้องการแล้ว คุณสมศักดิ์และคุณไกรวิทย์ก็ลงมือปูบล็อกด้วยตัวเองกันเลยล่ะครับ นอกจากนี้คุณสมศักดิ์และคุณไกรวิทย์ก็เลือกปูหญ้าเพิ่มเติมอีก เพื่อให้ลานจริยธรรมมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น หลังจากปูบล็อกเรียบร้อยแล้ว ทีมช่างจะโรยทรายละเอียดและกวาดทรายลงไปตามรอยต่อให้เต็ม และตบอัดด้วยเครื่องบดอัดชนิดสั่นสะเทือน หลังจากนั้นทีมช่างก็จะพ่นน้ำยาประสานทรายบนผิวหน้าบล็อก แล้วทิ้งเอาไว้ให้แห้งอีก สี่ ชั่วโมง จึงจะใช้งานได้ละครับ ด้านในศาลาทีมช่างก็นำบอร์ดที่น้องๆนักเรียนทำขึ้นตามคอนเซปต์ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์มาติดตั้ง ช่วงหน้าห้ามพลาดกับการเนรมิตเพื่อเด็กกันต่อนะครับ